ในไฟล์นี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการ Add ODBC นะครับเพื่อเชื่อมโยงตัวโปรแกรม autoflight กับตัว Database นะครับ อันดับแรกนะครับ คลิกที่ปุ่ม Start นะครับ จากนั้นไปที่ Setting Control Panel นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Administrative Tool นะครับ แล้วก็ Data Source ODBC นะครับ ให้เราเลือกแท็บที่ สอง นะครับ System ดี เอส เอ็น จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Add นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เลือก เอส คิว แอล Server นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Finish นะครับ ในช่อง Name นะครับ ให้ใส่นะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม เอส ดี อี นะครับ เสร็จแล้วมาที่ช่อง Server นะครับ เลือก Server ที่เราได้ติดตั้ง Database ไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ปุ่ม Next นะครับ หน้าจอนี้นะครับให้เลือกที่ with เอส คิว แอล นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ใส่ Login นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ Password นะครับ ตัวอักษรตัวเล็กนะครับ ก็เป็น x เลขสอง y เลขสอง จากนั้นคลิกที่ปุ่ม next นะครับ บรรทัดแรกนะครับ ให้ติ๊กที่ change the default database to นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกเป็น เอฟ เอ็ม data ซึ่งตามปกติแล้วโปรแกรม autoflight เนี่ยจะติดตั้งและจะสร้างก้อน database ไว้ชื่อ เอฟ เอ็ม data นะครับ จากนั้นนะครับไอ้เครื่องหมายถูกด้านล่าง สอง อันนี้นะครับ ให้เอาออก จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม next นะครับ เครื่องหมายถูกตรงจุดนี้นะครับ ก็ออกเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม finish นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ test data source นะครับ เพื่อทดสอบนะครับว่า ODBC ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นว่าทดสอบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ตอบโอเคนะครับ แล้วก็ตอบโอเคออกมานะครับ ก็จบขั้นตอนการ Add ODBC นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าโปรแกรมได้ตามปกติ